สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันอังคารที่สองเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องพามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านโคกเจริญ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัว ราคาควายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ควายบ่หลายเด้ แต่เขาเจ้าว่าหั่นมื้อใดควายเขาบ่หลาย ราคาควายดีพี่น้องราคาก็ดีจักหน่อยมื้อใดเขาหลายๆแล้วก็ราคาก็ตก เพราะว่าของมันหลายเด้เขาก็ กดราคาอันมื้อใดของหน่อย เขาก็ต้องรีบซื้อทำบ่ซื้อมันก็จะบ่ได้ของพวกเวียดพี่น้องนายห้างเพิ่นแต่ราคาก็ดีกว่า กว่ามือของหลายอยู่ เขาเจ้าว่าถ้าสอบถามในห้อยว่าราคามื้อนี้ดีดได้ว่าสันจักหน่อยอยู่สันมะ พี่น้องมาเบิ่งนำกัน
เขาว่าเขาว่าตายหาสิบหา
โอ้ เอาตลับเม็ดมาแม่มาวัด
ไป
ตลับเม็ดมา
วัดไป ไป
เขาเจ้าสิเล่นกันพี่น้อง
ไป
รับเมนวันรถดิ
ผู้นึงว่าหาสิบหาผู้นึงว่าหาลงบ่
ผมว่าหาสิบห้าถอย
ถอย
ขึ้น
เจ้าขึ้น เออ ผลความคิดเห็นบ่ตรงกันมันก็กลายมานั้นมันเกิดขึ้นดิ
โอ้ย
เอามาแม่
แน่นอนแล้วเนาะ
แปดตลับเม็ดมาแม่ล่ะตลับเม็ดอยู่ไส
เชื่อมึงก็รู้เนาะ
ตลับเม็ด
ข้างหลังข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าวัดควายวัดข้างหน้าเนาะ โอ้
ความสูงกว่านี้ร้อยหกสิบห้านี่
ห้าสิบขึ้นแล้วห้าสิบ อยากได้ความอยากได้สูงหลายเขาก็วัดทั้งหลังล่ะ
อืม
เอาเลยมาเบิ่งรถนี่เพียงข้างผมนึงนี่
โอ้คือหนาดีเถอะวะ จักบาทราคามัน ฮะ หอดหมื่นบ่หมื่นเท่าไหร่ก็หอดแสนอยู่บ่
นี่ละพ่อ
ฮะ
สี่หมื่นกว่าท่านกี่ว่า
สี่หมื่น ห่วย ที่สี่หมื่นใหญ่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันบอกว่าขายมันบอกได้ก็ได้ดอก
เนาะ
มันบอกขายมันเลยเจ็ดเจ็ดหมื่นแปด
ควายบ่ได้นอนน้ำบ่มันคือผิวสีชมพู
นี่ละ กำลังนอน ไม่นอนน้ำไม่ได้นอนตุ่มเป็นสี่ละ
โอ้มีแต่นอนน้ำ
ตอนเอามาบ่ทันได้นอนครับตอนเอามา
โอ้แต่อยู่เฮือนนอนอยู่
แม่นเดี๋ยวนี้กำลังสินอนเดี๋ยวนี้
กำลังสิได้นอนแล้ว
แม่น
มันเสื่องบ่นี่
เขากำลังโทรมาซื้อแล้วเนี่ย
มันเสื่องเป็นบ่นี่
ว้ายมันสิไว้ปานเกียร์แล้วเนาะ
โอ้แข้งขามันก็ใหญ่เด้เนาะ ควายถึกใหญ่พี่น้อง
เรื่องไว้ปันวอก
อืม
แยกการแยกงานเริ่มเริ่มแยกดีไว้ปันวอก
<laughs> พอพัน
พอพันลูกเพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงบ่นี่
แม่นครับ
มันได้จักปีล่ะ
ในแถวสองก็เกิดแถวคู่
เขาจะได้เขียวคู่เดียว
สามสามปีนี่แล้ว
ร้อยห้าสิบห้าขึ้นวะที่ ความสูงเพิ่นว่า
กินข้าวปานนังง่วย
โอ้ซีหยังมันมาที่เจ้าเจ้ามันก็
เขียวสองเขียวสองเปิดมันก็ได้ตัวสิยากหยังมันไม่ได้เอาเบิ่งยากตัวเบิ่งเขียวซื่อ
นี่มันอายบ้างล่ะ
เขียวยังให้ได้เกิดอยู่
เขียวมันไม่ได้เกิด
เกิดเล่มเดียว
เกิดทั้งก็เล่มเล่มนึงก็ขึ้นในซ้ำนี่เล่มสองก็เป็นแม่ขึ้น
เออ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  ควายควาย
กล้วยก็สามปีเนาะ
เนาะ
กล้วยก็ได้สามปีได้พอ
ควายสามปี
เนี่ย
ราคามันเดบัน
ราคามันห้องไว้เจ็ดหมื่นครับ
โอ้ราคาห้องนั่นเจ็ดหมื่น
ครับ ราคาขายสี่หมื่นเก้าสี่
บัดขายขายแล้วบ่
เขาให้สี่หมื่นห้าจะขอสี่หมื่น
เอาสิ
โอ
เก้า
ได้ได้
้
มึงสิไปเปลี่ยนเข้าเกินไป
อยากได้เจ็ดหมื่น
ครับนี่นี่นี่พอมาได้มั้งนี่
อันนี้นี่เขียวมันเขียววากตัวละ
นี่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 แขวนี่มันกำลังแก่นี่กำลังเกิดเห็นมั้นั่นนั่นนั่น
เขียวมันบางงาม
แขวสอง แขวกำลังเกิดน่ะ
เขียวกำลังออกคู่เดียวพี่น้องนี่
งาน
เปลี่ยนเข้าไป
มัน
เปลี่ยนเข้า
ราคาเจ็ดหมื่นว่าติ
เข้ากูก็มาอยู่เข้ากูก็มาอยู่
เพิ่นอยากได้เจ็ดหมื่นว่าสั่นพี่น้องราคานี่ต่อได้หลายเด้เนาะ
กะกะบ่หลายปานใดหรอกครับ
ลัก ต่อลักหมื่นเพิ่นบ่
บ่หลากะบ่
โอ้
สองพันสองพันนี่แหละมัน
เจ็ดหมื่น นี่พี่น้อง
ส่งค่ารถไก่
เพิ่นว่าส่งค่ารถให้ไกลอยู่เด้ว่าซั่นไปได้ไกลอยู่เด้
รถหกล้อไปส่งฮอดบ้านกันซอย
เมียน
อืม
ซอยไง
ฮะ
ซอยหน่อย
ค่อยเขียวได้เลย นั่งอยู่แท้
แถวสอง
แขกเด้ห้อยเขียวสองห้อย เขาจะทายเขียว
มันสิว่า
ห้อย
แปดนี่มันสิ
ปานสร้างพุ่นแล้ว
คุณเฮ้ยน้องกิน
เอาแล้ว
ราคาเพิ่นว่าจะได้เจ็ดหมื่นว่าซั่นมีเบอร์บ่ล่ะบัดนี้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองหก
สองสองหก
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์
สี่สี่สี่
นะพี่น้องเด้อ
สี่อะไร
ผู้ใดอยากได้
ค่อยน้อยมื้อนี้ที่ค่อยใหญ่
โทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่
ค่อยหน่อยว่าซื้อ
เป็นพ่อพันธุ์ใหญ่ อนาคตพ่อพันธุ์
ค่อยแขวสองครับค่อยแขวสอง
จักตัวของเพิ่นสองนี่ สองตัวโอ้นี่ ขาดแห้งบ่
ขาด
ห่วย
สั่นให้เล่าแล้ว
เขาเขาจะได้จักบาทบาทนี่พ่อแองจักบาท
ห้าพัน
โอ้ขาดสามพัน ห่วยมันจะได้กันบาทนี่ เวียดดันขึ้นไหม
ถึงแล้ว
ถึงล่ะ เวียดก็ว่าดันขึ้นแล้วว่าสัน สองพันหาแล้วบ่ขายอยู่ สองตัวได้พี่น้องว่ามันตัวเดียวดิ นี่หกหมื่นหกหมื่นสองพันห้าร้อย เพิ่นจะได้หกหมื่นห้าพุ่นยังเหลือเครื่องหนึ่งพุ่น
ห้าร้อยบ่ได้เลยตุน
อืมเพิ่มอีกขึ้นยังห้าร้อยขายบ่ได้บ่สามพันได้บ่นี่ สามพันซื้ออยู่บ่เวียด
มันไม่ขาย
ไม่ขาย <laughs> ให้เท่าไหร่ก็บ่ขาย ห่วย <laughs> โอ้มันขาด
ขายแล้ว
โอ้มันขาด เวียดว่าให้แล้วบ่ขายว่าให้แล้วก็บ่ขายว่าซั่นห่วยจะไปเฮ็ดหยัง รถควายกำลังเข้ามาพี่น้องในห้างก็ขึ้นง่อยรถมาน้ำรถในห้อย มื้อนี้ควายบ่หลายปานใดแต่ว่าก็มีอยู่พอได้เบิ่งอยู่พี่น้องเอา เอาแนวมาสีดไหมล่ะ สี่พันล่ะบ่ ให้สี่พันล่ะ นี่ บ่เอาอีก ยังได้ห้าพันอย่างเดียว
ก้อนสิไปเลี้ยงไว้ก่อน
อย่างเดียว
<laughs> สี่พันก็บ่ขาย
โอ้ยเคยขายกัน
เคยขายกันอยู่
ขาดทุนให้เราซื้อเหมือนบ่
โอ้เคยขาดให้อยู่ งวดนี้สิบ่ยอมขาด เพิ่นบ่ยอมขาดได้มื้อนี้นี่ได้สองตัวนี่นี่โอ้เขามันคือเปิดดีแท้ว่าเขาเดี๋ยวว่ากลัวพุ่น ฮะพี่น้องกำลังแก่งผ้าเลาะเบิ่ง แปดพันนี่พี่น้องเพิ่นขายแล้ว ค่อยเถิกนี่ก็ได้หมื่นแปดอยู่ซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเกือบพันขายแล้วว่ะ
สามพัน
มันมันขาดทุน
ทำไมมันเหลือละมันเป็นนางขับรถดำ มันเป็นนางขับรถดำ
<laughs>
หาไปซื้อไป
โอ้
โอ้คือว่ากันจังซั่นว่ะ
หันสามพันมันสิได้นั่งขับรถได้มันสันหันสองพันห้าเนี่ยซื้ออยู่สัน
ซื้ออยู่
อืม พอพันโอ้งามหางคือคักค่ะวะ ลูกบิ๊กอุทัย นี่พี่น้องสายพอพันเด้อพี่น้องเด้อ
อายุยี่สิบเดือนจ้ะ
ยี่สิบเดือนโอ้กระโหลกหัวไหมว่าบอกไงเนาะ
สูงร้อยสี่สิบแปดละ
เพิ่นว่ายี่สิบเดือน ความสูงร้อย
ร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปดราคาได้บัดนี่
เปิดไว้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ มันยาวลำตัวยาวหางก็ยาว เนาะ นี่พี่น้องลูกบิ๊กอุทัยบัดติ
จ้า
อืมนี่พี่น้องเบิ่งเอา พอพันร่างกายดีอยู่ดิ
ยืนรอๆ
เนาะแข้งขาก็ดีพี่น้องนี่หางก็ยาว
โอเค
เนาะ ยึดจะติงละ
เอาเอาเอาโอเค
อืมราคาเท่าก่อห้าเท่าก่อ
ห้าหมื่นห้าพันจ้ะ
ห้าหมื่นห้าพันเป็นลูกลูกไส้บิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัยจ้ะ เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสาม
ได้ เมนี่สูงร้อยห้าสิบสาม นี่พี่น้อง ราคายังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เจ็ดแปดสามหก
เจ็ดแปดสามหกนี่พี่น้องพอพันพอพัน งามๆเลยเอา โทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้องลูกบิ๊กอุทัยเพิ่นว่า พระเจ้าซื้อไว้เบิดแล้วพี่น้องหอยเวียดนาม นี่เขาเจ้าว่ามื้อนี้ราคาดีเด้ควายควายบ่หลาย แต่ว่าเขาเจ้าได้ราคาดีมื้อใดมื้อวันเสาร์ควายมันหลายเกิน แบบผู้มาซื้อก็กดพี่น้องก็ได้ราคาต่ำราคามันบ่อยู่มันบ่นิ่งนะพี่น้องเด้อมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์การซื้อการขาย ถ้าเวลามื้อใดของหน่อยคนซื้อต้องการหลายราคาก็สูงคันมื้อใด ของหลายๆคนซื้อบ่หลายก็ราคามันก็ต่ำมันก็ขึ้นอยู่กับการซื้อการขาย มันบ่ตายตัวราคามันบ่แน่นอนพี่น้องสิว่าราคา มันก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงมันขึ้นอยู่กับจังหวะมัน คันย่ำควายมันบ่ค่อยหลายเขาบ่หลายนี่ก็ดีราคาดี ตัวน้อยๆจะจ้อยก็ได้ราคาหันมือใดของมันหน่อยหันมือใดของ ของหลายนั่นก็ราคาก็บ่ค่อยดีปานใด
มาดูเอาอันไว้ที่ เขาเจ้ามามือบ้านตาโลนโอ้มือบ้านตาโลนนั่น
เออ
ผู้ใดเอาเหรอ
ของห่างค่ำห่างค่ำ
เขาเจ้าถามอยู่
ห่างค่ำห่างค่ำห่างค่ำ
ที่แกเอามานี่แล้วบ่ได้ขายเอา
เออเออเออห่างค่ำ
เขาเจ้าอยากได้เขาเจ้าถามว่าว่าแม่นคุณเขาเจ้า
บ่ ห้อยค่ำ
เนี่ย
ถามถามมันก็ได้ถามมัน ห้อยเถิกหน่อยห้อยแม่นางหน่อย ตีหน่อยจังสิก็มีพวกเขาแยกออกจากกันแม่เวียดมา นี่ นี่ อันนี้ก็บอกแม่นั่ง จักบาทไอ้แม่นั่งนี่
แม่นางนี่บ่
เออ
เก้าพันหาครับ
โอ้เก้าพันห้าร้อยลูกยังนี่
ลูกบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กบิ๊กเบิร์ดเป็นเป็นตัวแม่เนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่าลูกบิ๊กเบิร์ด ราคาเนี่ยเก้าพันห้าร้อยบาทราคาห้องต่อรองได้เนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรเบอร์โทรเขาเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
สามหกสองแปด
สามหกสองแปดเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่ นี่ <laughs> ไปแล้วนี่คือดำเหลี่ยมดีแท้ สงสัยควายยังหน่อยอยู่เด้อนี่เนาะ นี่พี่น้อง พอมีเจ้าของมัน บ่มีเจ้าของอันนี้ก็แม่ลูก โอ้ ลูกคืองามโอ้ยตายตายขาดหลังไปล่ะ มันตื่นมันตื่นควายตัวนั้นขาดละไปนั่น มันย่านเขาเลยถอยจุดบาทเดียวไปไปอารัน เดี๋ยวทำงานก่อนไม่ไหวเป๊กตลอดมันก็ตายพอดีแล้วมันขาดขาดเข้าได้นั่น ขาดเข้าได้มันตื่นตัวไหนบนนี่มันกินทกปุ๊บเลย มาควายพอบอกเบนพี่น้องคุณนะ พอบึงห้องพอบอกเบน
ครับผม
ครับสวัสดีครับ พอเบนควายงามมื้อนี้ได้ควายดอนมาได้พี่น้อง โอ้ย
รอกัน
นะเบิ่งเชลตัวด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอรถไก่ก่อนรถกำลังมาพี่น้อง อืมรูปรอ พอพัน ลูกไม่
ลูกเจ้าไม่ครับ
ลูกเจ้าไม่ราคาเท่าไหร่
ราคาเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน
อายุสองปี
สองปีแล้วอายุเพิ่น
สูงร้อยห้าสิบสอง
สูง ร้อยห้าสิบสองลูกไม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง โอ้ เขาคักยุเขาเปิดดีอยู่แข้งขาก็ดีเนาะฮะลูกเจ้าไม่พอพันพี่น้องอนาคตพอพันให้หำก็ดีอยู่
เรื่องไหนล่ะพี่
เออเซิ่งเป็นล่ะ โอ้เพิ่นว่าเซิ่งเป็นแล้วว่าซั่นนี่พี่น้อง เขางามๆเลย
แม่งกระเบียแม่งกระเบีย
เนาะ แม่งกระเบียจับตาอย่างดีพี่น้อง
ตานเขียนเอาว่ะ
เนาะ อ่องข้อก็สองเจ้าอ่องอ่องข้อ
เดี๋ยวบอกข้าคนเดียว
อ่องข้อเอิ้งบอกข้าวใหญ่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลูกเจ้าไม่ ราคาอยู่ที่
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทราคาห้องต่อรองได้พ้องคอบอกเบนพี่น้องงามๆเลย สำหรับผู้ใดต้องการพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ มาบ้านนี้มาเบิ่ง เนาะฮู้เนาะ นิสัยดีฮู้ดีอยู่พี่น้องเอาผู้ใดอยากได้ก็จัง โทรเข้ามาหาพ่อบอกเบนเดี๋ยวเอาเบิ่งควายแม่สองตัวนี้ก่อนพี่น้อง อันนี้ควายเผือก เผือกสาวลูกหยังนี่
เดี๋ยวครับ
ลูกหยังอันนี้
มันเขาว่าเป็นลูกบักยอดรัก
อยู่ลูกยอดรัก
เออแต่ว่าบ่ได้ใบเด้
โอ้ลูกยอดรักยอดรักข้างในพ่อเพิ่น
ตั้งหนองบัวลำพู
โอ้เป็นควายฟาร์มเขาเจ้าบ่ลูกยอดรัก
ยอดรักคุยดอนนี่
ควายดอนบ่อืมมันได้จักเดือนจักปีแล้วนี่
เดือนสิบปีสิบเอาสิบปี
สิบสี่สิบสามสิบสี่เดือนราคาหลายไปไหน
สามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นห้าพันบาทพี่น้องควายดอนนี่ ลูกยอดรักเพิ่นว่าความสูงเท่าไหร่
ความสูงอยู่ที่ร้อยร้อยสามสิบ
ร้อยสามเป็นยังเป็นแม่นางน้อยอยู่พี่น้อง
ครับบวกลบ
ราคาสามเท่าไหร่ก็
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันราคาห้องต่อรองเอาพี่น้อง
ต่อรองเอาครับ
เอานี่อีกแม่นึงนี่
ตัวนี้
ผู้หรือแม่นี่
ตัวแม่ด้วยนี่
โอ้ลูกยังอะไร
สายเบิ้มด้วยนี่
สายเบิ้ม
ครับ
เท่าไหร่ราคา
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันบ่หอดสองพันพี่น้องหนึ่งบ่หอดสองหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเพิ่นว่า
ยี่สิบห้าแล้ว
ร้อยยี่สิบห้าความสูง
ไปเจ็ดเดือน
เพิ่นว่าเจ็ดเดือนราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาทราคาห้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสาม
ออกเป็นกล้วย
อ๋อเป็นควายงามพี่น้องทั้งบ้านดุงบ้านดุงน้องหานเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรมาพี่น้องโทรเข้ามาไว้ไว้ว่า
ลูกแรกครับ
โอ้ลูกแรกสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้านี่ลูก
พันล้านครับ
ลูกเป็นลูกยังนั่น
ลูกเพชรผู้แพงครับ
เพชรผู้แพงลูกตัวแม่นี่แม่ลูกนี่หลายไปได้ราคา
เปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันนี่พี่น้องนี่ลูกบอกไงนี่ไหมลูกสาว ลูกได้เก้าเดือน
ครับผมใบหลอดครบ
อืมมีใบมีหลอดมีเอกสารครบเนาะทั้งเมทั้งลูกด้วยพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับตัวรอง
เบอร์ติดต่อห้องเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สามสองศูนย์สอง
สามสองศูนย์สองเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงงามๆก็โทรเข้ามาไว้ๆพี่น้องนี่ งามๆเลยลูกมันนี่แยกบ่นี่
แยกครับแยก
แยกลูกก็แยกแม่ก็แยกเนาะ เอาพี่น้องพูดว่าโทรมาคุยเลยพี่น้องนี่ เพิ่นว่าแยกก็แยกว่าสั่นถ้าเงินบ่พอก็เอาแต่ลูกก็ได้ เอา กล้วย
คันรถจะได้
ซื้อรถตาม
กล้วยเผือก
เอาตาให้ตามันซื้อรถ
อืม
คันบอกกันก็บ่เสียกันดอกพวกนี้มันคน
บ่สิโกง
บ่หลาบ่โกง
ฟังนี่มีแต่ควายหน่อย
สิมาหาพันจะได้กล้วย
ตัวจักบาทละเขารอแค่แลนี่
ให้เพิ่นห้าพันเพิ่นอยากได้ห้าพันห้านะ
โอ้ห้าพันซื้อๆนี่บ่
ลมก็ขึ้นหลายเลย
ห้า
ขึ้นห้าร้อยเลย
ขึ้นไปเท่าละร้อยติ
ขึ้นห้าร้อยเนาะ
ตัวละห้าพันซื้อๆนี่บ่ ไม่มีหลัก
โอ้ยห้าพันซื้อเนาะนี่
มีมีบ่มีหลักเนาะ โอ้บ่มีต้น ห้าพันซื้อๆนี่ ห่วยพอซื้อไปเลี้ยงอยู่ด้วยสัน เห็นไหม ตัวแม่ล่ะหรือผู้ล่ะนี่
อ๋อนั่นเป็นเถิกดิ
เป็นเถิกเถิกเบิด
ผู้เด้
อืมตัวละหาผู้นู้นนั่นนี่ใส่ผู้นั่นตัวยังมัน
เอาตัวละสองสองพันสามพันตัวนั้น
อ๋อ สามพันไหนบ่เพิ่นว่า
เอาเอาเงินมา
เอาเงินมาเอาเงินมาจะพาฉันหนีดิ โอ้เอาเงินมาแม่ตีอยากจะบ่แน่ละ
จะกล้าอยู่บ่
กล้าซื้อบ่ตีสามพันนั่น
เอาวิอันตลาดดีบ่
โอ้ลูก
หมื่นเอ็ด
หมื่นเอ็ด ชื่อแม่เถินว่า
ตัวสิ
หกพันห้าร้อยตัวนั้นพี่น้อง อืมห้องราคาห้องมันต่อลงก็จะได้อยู่แล้วห้าพันกว่า ต่อเอาตัวเนาะ อันมูเอเอนี่เนี่ยสัน เฮ้ยหอยต่อยอันมูเอเอนี่จักบาท จักบาทละนี่ ตัวละโอ้นี่พี่น้องนี่เทิร์กนี่แปดพันห้า อันนี้ก็แปดพันห้าอันมูน้อยเด้สัน โอ้มีแตะมูนี่เนาะ อันนี้เทิร์กบ่นี่ โอ้เทิร์กเบิร์ด แปดพันห้าร้อยบาทตัวละ เบอร์เขาเบอร์ยังศูนย์ยังเนาะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
สองเก้าสามสาม
สองเก้าสามสามด้วยพี่น้องเด้อนี่อันควายน้อยนี่แต่ว่าสองตัวมันบ่มีเจ้าของผมจะเจ้าของมันไปใส่ ฮอดตัวละฮอดตัวละสามพันบ่นี่ ควายน้อย เพิ่นว่าจักบาทละซ้ำนี่
แล้วของผู้ใด
บ่ได้ยินเสียงเพิ่นเว้าติ
ประมาณนี้แหละ
บ่ฮู้ราคาสิสามพันน่ะเนาะห้อยแม่นบ่ล่ะ
สองตัวนี่แม่นอยู่
โอ้ตัวนั้นตัวละแปดพันในตัวนั้น เอารถเข้าใจเขาได้เมื่อไว้แท้ โอ้
ไม่นึกเลย
ไม่นึกจะไปได้แล้วว่าร้องเพลงโอ้ได้ราคาดีได้ราคาดีแล้วร้องเพลง โอ้ได้ราคาดีแล้วร้องเพลงออมมา
สองตัวสองตัว
สองตัว จะจักพันล่ะ จักพัน ฮะฝ่ายมัน โอ้สามพัน
ค่าน้ำมันเลยค่าน้ำมัน
สามพันหาได้แล้วเพิ่น ร้องเพลงมาแล้วผม นี่พี่น้องแม่นางทั้งคู่เลยนี่ สาวหน่อยเพชรบันแพงบ่ เท่าใดราคาคู่มันสองตัวนี่ ตัวละ
คู่นี้เปิดไว้หาหมื่นสี่
โอ้ห้าหมื่นสี่พันสองตัวพี่น้อง นี่ ลูกยังแน่บัดนี่
ตัวนึงลูกเจ้าสั้นครับ
ตัวนอกนี่บ่เจ้าสั้นหรือตัวใน
ตัวนี้ครับ
โอ้ในน่ะเจ้าสั้นตัวนอกได้บัดนี่
ตัวนอกนี่จื้อบ่ได้
โอ้จื้อพ่อบ่ได้จื้อได้แต่ตัวนี้เจ้าสั้นพี่น้องแต่ว่าพ่อดีอยู่
ครับ
มี
แม่เฒ่าจื้อจื้อได้อยู่
โอ้ไม่เท่าจื้อได้อยู่แต่ว่าลูกเขยจื้อบ่ได้พี่น้องแต่ว่ามันมีใบมีหลอดอยู่ ราคาห้าหมื่นบ่ติ
ครับห้าหมื่น
ห้าหมื่นสี่พันนี่บ่ราคาห้องต่อได้พี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
สามสามสี่หก
สามสามสี่หกด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง
นี่ก็
เนาะ
ขึ้นไปอีก
เนาะหันหลายมือมันอ้วนไปนานเนาะราคามันสิสูงเป้าซื้อเดียวนี่เพิ่นว่า
คือกันก็ไปซื้ออยู่คอก
เออเนาะไปซื้อปีนาแห้งกี่แพงขึ้นเรื่อยๆได้อมันบ่
คือกันก็ไปซื้ออยู่คอก
เนาะ ไปขายไว้ที่แรกติ
เดือนหนึงไปว่าจังหนึงอีกสองเดือนให้หลัง
เออธรรมดาราคามันก็มันใหญ่ไปเรื่อยเนาะ
บัดความบอกคนว่าซ้ำเก่านั่นล่ะหำมา
เออเอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาพันว่าซั่น อยู่ทางบ้านไหนบ้านเฮาฮะ
ครับอยู่บ้านเสื่อมครับ
บ้านเสื่อม
บ้านเสื่อมตำบลพลแพงอำเภออากาศอำนวย
เพื่ออากาศอำนวยพี่น้อง มีพอพันธุ์เพิ่นว่ารับรับผสมพันธุ์ว่าซั่น พ่อพันธุ์เป็นเป็นเป็นสายใดฮึ
ไอพ่อคนนี้เป็นเพชรสยามครับของผู้ใหญ่แคท
โอ้เป็น
เป็นไอเพชรสยามนี่เป็นลูกของลุงเพชรครับอ่าเพชรสยามจะเป็นลุงลูกซ้ายลุงเพชรตัวนี้มีซักกับเป็นลานลุงเพชรครับ
อืม ร้านลุงเพชร
แม่นครับ
อืมสูงเท่าไรความสูงเพิ่น
ตอนนี้ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบหกครับ
เพิ่นว่าร้อยห้าสิบห้าร้อย
อายุอายุสองปีสี่เดือนครับฟันน้ำนมครับ
อายุได้สองปีแล้วบัดนี้
แม่นครับสองปีสี่เดือนแขวน้ำนมครับ
พี่น้อง ฟันน้ำนมอยู่
แม่เพิ่นจะเป็นสายเพชรอุดรครับ
โอ้เมเป็น
ลูกสิงโตครับ
เมเป็นเพชรอุดร
แม่นครับถือว่าเป็นสายอุทัยบวกสายเพชรอุดรครับตัวนี้
อืมเพิ่นว่า
พันธุกรรมที่ลงตัวครับ
เนาะ
<laughs> ครับ
เพิ่นว่า
คัด คัดมาให้เกษตรกรแถวนี้ใช่แล้วครับ
รับผสมพันธุ์ว่าซั่นพี่น้องนำเพิ่นเฮาไปไปหาเพิ่นบ่หรือเฮาไปมาหาเฮานี่
ให้ให้เพิ่นมาหาครับช่วงนี้ครับถ้าผมมีรถกระโทรมาเดี๋ยวผมหารถให้ครับ
โอ้ เออเพิ่นว่าต้องเอาตัวแม่มาเนาะ
ครับ ครับ
เที่ยเที่ยเท่าไหร่บัดราคา
เอาสองพันบาทประกันติดเลยครับ
เพิ่นว่า สองพันบาท
เอาจนติดครับ
ประกันจนติด
ครับเอาจนติดกระดูกครับ
อืมสูงเท่าไหร่ก็คือนี่
ร้อยห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
ร้อยห้าสิบห้า
สองปีสี่เดือน
อืม
ผมตัวใหญ่ซื่อๆนะครับผมร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ่ามันก็เลย
นี่พี่น้อง บ่ โอ้แข้งขาดีมันเบิ่งทานล่างมันพี่น้องบักหนาเลย
ครับ ครับแข้งขาใหญ่ครับ
อืมหางดี
เนื้อเยอะครับ
หางพันบ่ หางเพิ่นหางยาวดีบ่
ครับหางดีครับหางดีครับ
โอ้หางก็ดีพี่น้องหางดีอยู่ท้ายก็ดีเนาะ
หางยาวครับ ครับ
เอออันอยากสมพันธุ์ก็เอามาโลดอยู่อันนี้เนาะ
บ้านเสื่อมครับ
บ้านเสื่อม
บ้านเสื่อมครับ
เบอร์ติดต่อเฮาศูนย์หยังเนาะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
หกสองสี่สี่ครับ
หกสองสี่สี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเจ้าของฟาร์มซื้อมาจากไหนล่ะบัด
ผมชื่อนัทครับชื่อนัท
เสยนัดเนาะ
นัทบางเสื่อมครับ
นัดบางเสี่ยมเพิ่น
ชื่อฟาร์มก็ผู้ผู้พิงฟาร์มควายไทยครับ
ผู้พิงฟาร์มควายไทย
ครับผม
นี่แหละพี่น้อง